เต้นบ่ต้องไปแล้ว เนี่ยมันบ่ถือกจ้า
คำมาบ่ถูกติ
อืม
เนี่ยปลาหน่อยๆเอง
แผลพอได้หลายอ่ะ
อืม อืม
ได้ว่าซั่น
อืมค่ะ ถึงว่าเป็นยามหน้าแล้งน้ำมาค่ะเพิ่นปล่อยน้ำจากเขื่อนจุฬาภรณ์เขื่อนลำน้ำเชิญบ้านดอนหันนี่ล่ะค่ะ น้ำลงหนอง ปล่อยมาตามหนองน้ำหลาย เฮ็ดให้ปลาขึ้นก็เลยมายกสะดุ้ง <chuckles> ตอนแลง ได้ยินข่าวว่าเพิ่นพากันยกไปหลายคนได้หลาย
นี่ก็บ่ถือกเนี่ยมันคำมาแล้วมันบ่ถือกเนี่ย
อันนี้คุณยายแหล่ค่ะ โอ้คำมาบ่ถูก
อืม
ยามหน้าแล้งค่ะเฮ็ดข้าวปัง ปลายเดือนมกราเป็นยามหน้าหนาวค่ะอากาศกำลังเย็นๆสบาย น้ำเพิ่นปล่อยมา
ได้อีกแล้ว
ได้ติโอ้ได้ปลาลดน้อย
มันเต้นเข่าว่าหั่นน่ะ
โอ้มันเต้นเข้า
เต้นเข่าเราเลยยก
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออนั่นเออได้ก็ตัวพ่อนั่นอยู่น่ะท่อเขาว่าลิ้นสั่นละยายน่ะ
เออ เออ
เออเอาจับมาใส่ คุ แต่สะอ่อนที่ว่าเพิ่นได้หลายๆกันเนาะยกสะดุ้งได้น่ะ
ได้ยังว่า มื้อนั้น
มื้ออื่นว่าลิ้นบ่พลาดดอกมื้ออื่นน่ะพู้นน่ะ อืม
มาอย่างเดียวอะ
ปลาโหลดเอ๊ปลาโหลดวันนั้นเพิ่นมาตอนนี้เนาะยายเนาะ
อืมอืม
เอ๊ะมันเป็นช่วงเนาะช่วงก่อนตั้งแต่น้ำเริ่มแห้งเราสิเกี่ยวข้าวแก่น้ำเป็นปลาเข็งปลาข่อ
อืม อืม อืมจังว่ามันถามอยู่อ๋อมื้ออื่นวันพระ
เออช่วงน้ำมานั่นเป็นปลากระเดิดปลาสลิด
มื้ออื่นวันพระแม่สิได้ไปวัดเด้ออ้าวเพิ่นสิตักบาตรบ่คือว่าจั่งซี้
อืมแม่นเพิ่นตักบาตร
อืม
หน้าแล้งมาก็จั่งใดเขามาเป็นปลาหลดแหมค่ะปลาหลด
คือบ่มาเด่นหม้องนี้
แต่ว่าถูกตะเวนเป็นตามันเด้อ
มาโอ้เสียดายบ่ได้มาเนาะ
อืม
บ่ได้เห็น
แม่ก็บ่ได้มาคือกัน
ซื้อจากบ้านนะกล้องคืออันน้อยแท้
เด้อเด้อ
พอร้อยบ่
เนี่ยมันบ่ถูกจ้ะ
อ่า
ปลาคับคอง
ได้ปลาคับของ
ของนั่นสำหรับอีเวทกับซอยออกมาเอาเนาะ
ติ
อันแต่ว่าอยู่ค่ำเนี่ยหักถูกนะ
อืมค่ำกว่านี้บ่
ค่ำกว่านี้หักถูก
อืม
น้ำมันถลายกว่านี้ด้วย
น้ำลงนาเสียงกบเสียงเขียดฮ้องคือยามเฮ็ดนานาปีเราเนาะ <chuckles> เสียงเขียดเสียงกบค่ะฮ้องคือ
น้ำมันถลายกว่านี้น้ำมันบ่น้อยน้ำมันนี่มันน้อยโพด
ยามเฮ็ดนา นาปีอันนี้เพิ่นเฮ็ดข้าวนาปัง ได้ยกสะดุ้งนี่อยู่ตลอดเนาะตลอดปีก็ว่าได้ <chuckles> น้ำมาก็มายก
เออ
เออ หากินได้ตลอดปีของเรา
คันแม่นอัน รู้จักจั่งซี้โอ๊ยมาแต่มื้อน้ำมันมาที่แรก
น้ำมาแรกๆน้ำมาแรกๆยายอั่นลอนดอนเลาก็มายกเลาก็ได้อยู่ตั่ว
เออ เออแม่น
ข้าวของอีกแล้ว
นั่นถามว่ายายจะมายามมื้อเช้าแต่เช้าปานใดอ๋อแม่ก็มาสวนเนาะซั่นดอก บ่ถูกจ้ะ
ฝั่งนั่นค่ะ ไอ้แดงเพิ่นหว่านแห
น้ำบักเลิกแล้วลง
เพิ่นนั่นเฮ็ดอัน
งมหอย
เขาเฮ็ดหยังเขาว่าเขาเอิ้นซาวเชือกเห็นไหม เขามัดไว้
อิหยังอะ มันคือดินถ้าอยู่หม้องน้ำอะ
ค่ะ
หม้องที่เราว่านน่ะ
เขาเอื้นสายกระไดแฮเขาดึง
เออสายกระไดแห เพิ่นเฮ็ดสายกระไดแหใส่ไว้เพิ่นบ่ต้องลงน้ำงม
บ่ได้ลงน้ำ
อ๋อ โอ้
ว้าวปลาดุก
อ่าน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 
ปลาดุก
ว้าย
อ่าน
โซกโซกปลาดุกตัวบักใหญ่
อ่าน
<laughs> จับได้บ่ล่ะ
เอาถั
เอาถังมาแม่เบสเบสเบสถังมาแม่ให้แม่มาลูก
งมาเบ็ดเอาถังมาให้แม่
เอาถัง
ปลาดุกข้างเงี้ยงมันปัก
อย่าปลาดุดก่อน
อืม
เอาถังไปใกล้
ได้ปลาดุกเลยนะ <laughs> หมาหลอบคำเนาะ
เอาไปตั้งไกลๆ
อ้ายเอาตั้งไกลๆเดี๋ยวมันโดดออกเดี๋ยวมันโดดออก
สิโดดออก มื้อนั้นโดดออกเนาะได้ ตัวซ้ำกันนี่ละเอาใส่ถังละโดดโอ้
อืม นี่ยกสะดุ้งหันอ่ะ ปลาดุก เนี่ย ติดไว้เดี๋ยวมันเต้นออก
ได้ปลาคอ
5:30ออกมายกสะดุ้ง ทั้งพูดเพิ่นก็สาวแหเพิ่น
เจมันยกที่พ่อคุณแล้วมันได้ปลาสลิดปลาขาว
อืม
ตะเวนน่ะ อีตุยก็ว่ามันบ้อนตะเวนน่ะ
เด้
ได้ว่ามาบ่มีคนมายกสะดุ้งเพิ่นว่าอยู่ซั่นนะ
อืม
บัดนี้ยายอ้วนแล้วว่าสิมางมมาหอยมา
ปลาโล
เอ๊ะได้เออได้บาทละโตอยู่ปลาโลดอะเนาะ
อืม
เอาคู่มาแม่เอาปลาดัว
เอาคู่มาบ่
สู้มา
เอาคู่มาใส่ดัวมันเต้นไปบ่ได้เด้ปลา
อ้าว อย่าเปิดเพลงตัวป่ามันจะบ่เต้น
ไปแล้วก็ขึ้นไป
เออแสงสละ
ไปเอาเข้าไป
<laughs>
อย่าเปิดเพลงป่ามันจังบ่เต้น
เออเป็นตะมันเนาะยายเป็นแบบเนี้ย รอบค่ำโอ้ยน้องวาลินเพิ่นไปงมหอยเพิ่นบ่มายกเพิ่นบ่รู้เด้
มาว่าเจ้ามือแม่
หมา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  หมา
อันกระแตได้ตะเวนกว่าเว้ย
ป่าดุกซะล่ะ
มาถูก เพื่อ โอ้ปลาเป้า
โอ้
ปลาหลดมาคู่กับปลาเป้า <laughs> คู่กับปลาเป้า
โอ้ย เป้า เอาไปให้บักเต้เบิ่ง
อืม <laughs>
แต่ว่าตาแถมมาไต่มื้อนั้นมันก็บ่เดียนหงายเนาะ
อืม อยู่เป็นหมู่ยายจนค่ำแล้วมื้อเนี้ย <laughs> ยายกลับตอนใดก็กลับพร้อมกันแล้วมื้อเนี้ย
อือ
ค่ำๆสถานที่หัวกุดแห่ใหญ่ค่ะ
แล้วแต่ปลาสิกินยามใดจั่งซี้เดะ
สถานที่หัวกุดแห่ใหญ่ เริ่มค่ำแล้ว นั่น ปลาหยัง
ปลาเสียม
ปลาเสียม ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่ติดตามคลิปสาวอีสานบ้านทุ่ง
นั่นน่ะ สิได้
ขอบคุณหลายๆ จ้า
มันแล้วบัดน่ะ
มันแล้วบัดน่ะติ เอา
สิได้กลับบ้านก็บ่ได้กลับ
บ่ได้กลับแล้วเนาะ
อันนี้เอาปลาซะก่อน
เอาซะก่อน ค่ำแล้ว